สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวอาจรีย์ ไพรบูลย์ค่ะ รหัสนักศึกษา หกสี่หนึ่งหนึ่งหกห้าเจ็ดเจ็ด นะคะ วันนี้จะมานำเสนอการสรุปงานที่ทำทั้งหมดในเทอมที่สองค่ะ ในรายวิชา Science Education for Classroom สี่จุดศูนย์ นะคะ กิจกรรมแรกที่ได้ทำนะคะก็คือ ค่ายส่งเสริมวินัยและการท่องเที่ยวด้วยงานสร้างสรรค์ภาพถ่ายและวิดีทัศน์สำหรับสื่อสังคมออนไลน์ของพี่เลี้ยงนะคะ โดยในกิจกรรมนี้นะคะ เราได้ทำกิจกรรมกับร่วมกับโรงเรียนสามเสนวิทยาลัยห้องเรียน ไอ เอ็ม พี นะคะ มีนักเรียนระดับชั้นม .สี่ ถึงม .หก ที่อำเภอขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราช แล้วก็จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ สิ่งที่ทำในกิจสิ่งที่ทำในค่ายนี้นะคะ ก็มีทำ Google Classroom นะคะของสามเสนสุราษฎร์ธานีค่ะ แล้วก็ดิฉันเนี่ยได้รับหัวได้รับผิดชอบหัวข้อ Assignment YouTube ก็ทำรายงานในแต่ละวัน assign ให้น้องนะคะ เราจะมีการประชุมทีมก่อนทำกิจกรรม แล้วก็สรุปกิจกรรม survey พื้นที่ก่อนน้องๆไปทำกิจกรรมกิจกรรมค่ะ แล้วก็เป็นพี่เลี้ยงให้นักเรียนชั้นม .สี่ กลุ่มที่หนึ่งนะคะ Output ที่ได้ในของ Google Classroom ค่ะ ก็ทำเป็นของ Day สาม แล้วก็ Day สี่ วันที่สามกับวันที่สี่นะคะ ด้วยใน Google Classroom ที่เรา assign ให้น้องเนี่ย ก็จะใส่รายละเอียดว่าน้องจะต้องทำอะไรบ้าง แล้วสถานที่ที่น้องทำ แล้วก็หาตัวอย่างประกอบการทำกิจกรรมให้น้องนะคะ เพื่อง่ายต่อการเข้าใจค่ะ อันนี้เป็น assign ในใบงานนะคะ ที่คณะพี่ทางดิฉันนะคะ ได้จัดทำ assign ให้น้องค่ะ โดยในใบงานเนี่ย ก็จะใส่รายละเอียดตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สี่นะคะ ก็คือเราจะให้น้องเนี่ยอ่านใบงานแล้วก็รู้ว่าน้องเนี่ยต้องทำกิจกรรมอะไรบ้าง มีข้อกำหนดอะไร มีรางวัลอะไรนะคะ เพื่อเป็นให้น้องเนี่ยมีแรงบันดาลใจที่อยากจะทำกิจกรรมร่วมกับพี่ๆนะคะ คือน้องอ่านอ่านอ่านใบงานไปเนี่ย น้องจะต้องเข้าใจที่สิ่งที่เราจะจะสื่อกับน้องค่ะ อันนี้เป็นตอนไป survey กับประชุมทีมนะคะ ภาพที่หนึ่งแล้วก็ภาพหนึ่งเนี่ยก็คือไป survey ในสถานที่กับร่วมกับอาจารย์นะคะ แล้วก็พี่ๆ ภาพที่สองก็คือประชุมประชุมทีมตอนจบกิจกรรมค่ะของของแต่ละวันนะคะอันนี้ก็คือไป survey ก่อนที่จะพาน้องๆไปทำกิจกรรมในสถานที่จริงค่ะ อันนี้ไปที่ถ้ำเขาวังทอง อันนี้ไปที่เกาะแรดค่ะ อันนี้นะคะคือตอนเราตอนได้รับหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงม .สี่ กลุ่มที่หนึ่งนะคะเราก็ จะไปนั่งอยู่โต๊ะเดียวกับน้องเลยนะคะ ก็คือเราเนี่ยจะต้องพูดคุยกับน้องว่าน้องต้องทำอะไร น้องไม่เข้าใจตรงไหน มีอะไรที่น้องเอ่อ จะสอบถามเพิ่มเติมไหมก็คือ เป็นทั้งพี่เลี้ยงแล้วก็ เป็นเพื่อนไปกับเขาว่ากิจกรรมมันจะได้สนุกแล้วก็ไม่ตึงเครียดเกินไปค่ะ อ่าเอาคำที่เราได้นะคะ อย่างแรกก็คือการที่เราแอดทำ Google Classroom เนี่ย ที่เรา assign งานเข้าไปเนี่ยนะคะ เราพบว่าน้องๆเนี่ยเข้าใจงานที่เราสั่ง คือเขาสามารถทำได้ถูกต้องตามที่เรากำหนดไปในใบงานนะคะ แล้วก็เขาอะส่งงาน ได้ถูกช่องที่เราได้ assign ไว้ค่ะ แล้วก็การไป survey พื้นที่เนี่ยจะช่วยให้เราเนี่ยวางแผนกิจกรรมต่างๆได้ดีนะคะ ก็คือเราเรายังสามารถหาแผนสำรองไว้ได้นะคะเวลามีปัญหา เช่น เราอะเลือกสถานที่หนึ่งไว้ แต่ว่าในวันจริงเนี่ยอาจจะมี อุบัติเหตุก็คือฝนตกเนี่ยค่ะ เราก็เลยต้องไป survey ก่อนว่าถ้าฝนตกเราจะหากิจกรรมอะไร แล้วก็สถานที่ไหนในการรองรับน้องๆให้ให้น้องได้ทำกิจกรรมต่อค่ะ แล้วก็การเป็นพี่เลี้ยงเนี่ย น้องๆเนี่ย enjoy กับเราเข้ากันได้ดีค่ะ แล้วก็น้องๆเนี่ยสนใจในกิจกรรมอยากทำชิ้นงานให้ออกมาดีที่สุด แล้วก็น้องๆเนี่ยกลุ่มม .สี่ กลุ่มที่หนึ่งนะคะ ได้รางวัลประกวดภาพถ่ายด้วยนะคะ ก็คือการที่เราเป็นพี่เลี้ยงกับน้องเนี่ย สามารถทำให้เราอะ active มากยิ่งขึ้น แล้วก็เราต้อง เขาเรียกว่าเอ่อเราต้องมีกระบวนการคิดไปพร้อมกับน้องพูดคุยกับน้องอยู่แทบจะตลอดเวลาที่เราทำกิจกรรมด้วยกันเลยค่ะ แล้วก็การประชุมทีมก่อนและหลังทำกิจกรรมเนี่ย สามารถทำให้คณะพี่เลี้ยงนะคะได้ทำงานทำงานได้มีประสิทธิภาพมากมาก ๆเลยค่ะ เพราะว่ามันจะสามารถทำให้เราเนี่ยพร้อมที่จะแก้ไขปัญหาซึ่งซึ่งหน้าได้ ทุกๆสถานการณ์ค่ะ แล้วก็ ในการทำกิจกรรมแต่ละวัน การประชุมหลังจบกิจกรรมเนี่ย มันสามารถทำให้เราสรุปกิจกรรมที่ยังเป็นปัญหา ที่ต้องแก้ไขในในกิจกรรมในวันต่อๆไปอะค่ะ กิจกรรมที่สองที่ทำนะคะ ก็คือโดรนเวิร์กช็อปของโรงเรียนวิเชียรมาตุค่ะ ใน โดรนเวิร์กช็อปเนี่ย ได้ได้เป็นพี่เลี้ยงกลุ่มหนึ่ง ในวันกิจกรรมทั้งสองวันค่ะเราก็ได้อธิบายการใช้งานโดรนบล็อก แล้วก็ Tello นะคะ สาธิตการใช้งานโดรนบล็อกแล้วก็ Tello ค่ะ แล้วก็ให้คำอธิบายเกี่ยวกับใบงานแก่แก่น้องๆนะคะ อันนี้ก็คือ output อันนี้เป็น น้องๆโรงเรียนวิเชียรมาตุค่ะ แล้วก็นี่เป็นภาพที่เราทำกิจกรรมตอนเรา assign assign น้องแล้วก็อธิบายไปด้วย แล้วก็ ให้เขาทำไปพร้อมๆกับเรานะคะ อันนี้คือภาพขณะทำกิจกรรมโดยภาพที่หนึ่งเนี่ยนะคะ น้องก็เราให้น้องเนี่ยทำกิจกรรมแข่งกันโดยใช้โดรนบล็อกก็คือโดรนบล็อกเนี่ยจะต้องเขียนโค้ดคำสั่งให้โดรนบินบินไปได้เองเนี่ยใช่ไหมคะน้องเขาก็ให้ความร่วมมือดีโดยการช่วยช่วยกันคิดโค้ดคำสั่งค่ะ ส่วนภาพที่สองกับภาพที่สามคือเราให้น้องเนี่ย วัดระยะทางในการใส่คำสั่งในโค้ดนะคะ น้องก็ คิดวิธีการในการวัดระยะให้มันถูกต้องที่สุดค่ะ ก็คือเขาก็สนุกแล้วก็พร้อมที่จะคิดอะไรใหม่ ๆ ไปกับ พี่เลี้ยงค่ะ เอาคำที่เราได้นะคะ ก็คือน้องเนี่ยสามารถทำรายงานได้ถูกต้อง แล้วก็เข้าใจการใช้โปรแกรม Roblox แล้วก็ Trello ค่ะ เขาควบคุมโดรนได้เขียนคำสั่งโดรนได้ แล้วก็บังคับ โดรนด้วยตัวเองได้ ซึ่งเป็นครั้งแรกที่น้องได้ลองใช้โดรน แล้วน้องก็ทำออกมาได้ดีเลยค่ะ แล้วก็น้องๆเนี่ยสนุกกับการทำกิจกรรมร่วมกับพี่ๆแล้วก็คณะอาจารย์ค่ะ กิจกรรมที่ที่ยังทำใน เทอมนี้อีกก็จะมี ทำ Google Classroom ของ Science Education for Classroom สี่จุดศูนย์ นะคะ แล้วก็ Social Camp ชลประทาน สี่จุดศูนย์ ซึ่งของชลประทานเนี่ยนะคะ ดิฉันอาลาป่วย แต่ว่า ก็ได้ ได้ทำในได้ทำ Google Classroom ในการเข้าไปช่วยเก็บรายละเอียดว่างานยังขาดตรงไหน มีอะไรที่ต้องเพิ่มค่ะ แล้วก็ในรายวิชานี้นะคะ อาจารย์ได้สอนการ แต่งรูป แล้วก็ การใช้กล้องตอนไป ตั้งค่ากล้องถ่ายถ่ายภาพที่ริมทะเลค่ะ ซึ่งอันนั้นเป็นกิจกรรมตอนที่เราเตรียมตัวการใช้กล้องก่อนจะไปสอนน้องที่ค่ายสามเสนนะคะ แล้วก็อาจารย์เนี่ยยังสอนเทคนิคการใช้ GoPro ถ่ายถ่ายวิดีโอออกมายังไงให้มัน professional แล้วก็ น่าสนใจค่ะ ค่ะนี่คือเป็นกิจกรรม ทั้งหมดที่ดิฉันได้ทำในเทอมที่สองในรายวิชานี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ